หมอผู้ใดเล่าสิได้มาตรฐานคือแต่ว่าตามผมผสมมาหลายๆหมอผมมามีหมอในผู้เดียว
นี่ ครับครับ ครับ
คือเป็นบ่ได้ย่องหมอหมอนั่นหมอนี่แต่ว่าเอาความตรงๆครับ
ถูกต้องพ่อนี่ ครับครับครับ
เราสิบอกว่าน้ำเชื่อ คือว่าน้ำเชื่อที่ได้มาตรฐานก็หมายถึงว่าเรายังมีกล้องในซองบางอีกซ้ำว่าเสียวแบบไหน
นี่ ครับ ครับมื้อนี้หมอชาวบ้านครับสิพาพี่พาน้องมาพบพ้อกับเกษตรกรอีกท่านหนึ่งครับที่เป็นแฟนคลับของ หมอชาวบ้านขาประจำครับคือคุณพ่อ นายฮ้อยดุง ให้ว่า คันว่าเขตของเขตนี่คันว่าฮ้อยดุงเด้อว่าซั่นบ่มีผู้ใดว่าขอผู้ใดบ่ฮู้จักฮ้อยดุงนี่
แสดงว่าเป็นเขย
ในวงการงัวนี่แสดงว่าคุณพ่อแล้วว่าเป๊ะไหนก็พ่อ ค่ะเด้อ <laughs> นี่ครับคุณพ่อฮ้อยดุงเฮานี่ครับมอบความไว้วางใจให้หมอชาวบ้านนี่ว้ายมาตลอดเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
นี่ครับมอบความไว้วางใจให้หมอชาวบ้านมาทำการผสมเทียมให้ตลอดว่าแต่ว่าคืนอยู่ไสกะหมอเอ้ยว่าซั่นว่าหมอชาวบ้านก็มาหาพ่อเฮาโลดครับมื้อนี้สิมาทำการผสมงัวให้คุณพ่อเฮาตัวพุ่นครับพูนคุณแม่เฮาพุ่นกำลังไอ้จูงงัวมาครับอันนี้คุณพ่อฮ้อยดุงเฮานี่บ่แม่นธรรมดาเด้ครับนี่อันนี้คือเป็นผู้อีกเกษตรกรท่านหนึ่งเป็นแรงขับเคลื่อน อีกผู้หนึ่งครับที่เฮ็ดให้วงการ ไอ้งัววงการควายในบ้านเฮานี่ไปข้างหน้าได้สวยก็เพราะว่าหยังติครับเพราะว่าคันขาดได้ห้อยนี่เว้าง่ายๆโลดครับวงการงัววงการควายเฮาวงการการกระซื้อการขายนี่ก็ถือว่ายาก
มัน ขาดพว
ครับขาดนี่ยากได้บ่
กพาหนะเดินทางพวกนี้คือหมายความว่า
เนี่ย ครับ นั่น
มันเกษตรกรเขาก็สินิ่งก็สิบ่มีคำสิขับเคลื่อนไปได้
นิ่งละพ่อ นี่ครับแม่นพ่อบ่ขับเคลื่อนบ่ได้ล่ะครับคันบ่มี
ครับ เคลื่อนบ่ได้
คุณพ่อเขาไปซื้องัวบ่นะเอาเจ้าที่ไปขายให้ไผ
ยังว่า
นี่แล้วนี่แล้วนี่แล้วซุมื้อนี่ว่าเอาซื้อขายงัวอันผู้ใดสิขายงัวเขากับอันพ่อดุงเอ้ยฮ้อยดุงเอ้ยว่าซั่นว่าโทรหาปุ๊บเราก็ไปปั๊บทันทีเลยได้ครับนี่ครับคุณพ่อเฮานี่ให้ว่าของเขตนี่บ่มีผู้ใดคำว่า โอ้ยบ่ฮู้จักคำว่าฮ้อยดุงนี่
รู้จั กดีครับ
หลายเติบครับเพราะว่าหมอชาวบ้านนี่ไปผสมงัวอยู่แก่ใดกับอันแม่งัวตัวนี้ซื้อมาแต่ไสเอาพ่อฮ้อยดุงทั้งพุทธตัวพระยืนว่าซั่นว่า
เพิ่นเอามาให้
ครับเอามาให้แม่นบัดสุหม่องสุแก่ครับสินค้าดีมีคุณภาพกับแม่นพ่อฮ้อยดุงเฮาเนี่ย <laughs> ชื่อเสียงเรียงนามเนี่ยบ่ต้องมาพูดถึงครับนี่ครับนี่แหละอันนี้คือ
เพิ่นว่า ครับครับ อยู่ได้
เนี่ย
เกษตรกรเขาอยู่ได้อยู่น้ำทรัพย์
นี่ ครับเสียง
สัตว์สาวสิ่งเขาเนี่ยอยู่น้ำงัว
นั่น พ่ออันโทษเด้อพ่อเด้อเอาเป็นองค์ความรู้ให้ชาวบ้านพ่อเฮ็ดมาจักปีเลยเนาะพ่อเนาะอันนี้ถามคุณพ่อเฮาก่อนจักปีแล้ว
ถ้าผมสิไล่ย้อน
ย้อนเอาไปเลยพ่อ
เอาเวลาเอาจ่อๆเนาะปี 2532
เอา ครับ ป้าดโถมฮู้จักบัดซุแนวเลยตัวเนี่ย
กันสิรับมึงนั่นความมีในนี่ รู้เบิดอยู่ครับแต่ว่าให้เฮาเผยเบิดมันเผยบ่ได้มันยาว
เอ้ย เนี่ย มาเรื่อง นี่มันยาวคุณพ่อว่าเอาสั้นๆเฮานี่ล่ะครับ
<laughs> มันยาว เอาสั้นๆเฮาย้อนสอนมาเลย
บัดนี้ถามว่าอันนี้เป็นองค์ความรู้ให้พี่น้องเกษตรกรเฮาผู้รับชมรับฟังคลิปเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ซุมื้อนี่งัวควายนี่พ่อเอาไปขายนี่หูสั้นหูยาวนี่อันใดขายดีกว่าหมูเอาถามคุณพ่อเฮานี่ล่ะนี่ผู้นี่
ในตามเจตผมเลี้ยงงัวมานี่ผมว่างัวนี่ขารูปโครงสร้างมันใหญ่แล้วการเจริญเติบโตมันก็ได้ ก็ได้เร็ว แต่รูปโครงสร้างน้อยก็ดีอยู่แต่ว่ารูปโครงสร้างมันน้อยมันก็น้อยแต่ว่ามันราชากับการเงินการท่องเขาสิได้เวลาค้าขาย
นี่ นั่น นี่ครับชัดเจนชัดเจนมากครับนี่
เวลาค้าขาย
เพราะว่าเป็นอย่างจังว่าจะฟังจากเสียงคุณพ่อพ่อนี่เป็นผู้ซื้อผู้ขายเด้ครับเริ่มรู้จักดีกว่าผู้เฮานั่งอยู่ซื่อ
แม่นอยู่ครับ
คือจังตัวกับผมนี่นะครับหมอชาวบ้านนี่มีแต่ผสมว่าอย่างเดียวเด้นี่ครับจักว่าราคางัวเป็นอย่างไรมานะกะบ่คักรู้สึกลึกซึ้งคืออย่างคุณพ่อเฮานี่คุณพ่อเฮานี่
ราคาที่ดีที่สุดเนี่ยราคาที่ดีที่สุดคือราคามาตรฐานของเฮาที่ว่าตรงไปตรงมารูปโครงสร้างไงเนี่ย
ครับ ครับ
เฮาคิดก็เดือนหนึงก็บ่ต่ำกว่า 2,000 ถ้ามาตกท้องออกมาแล้ว
นั่น นี่บ่รู้ลึกคักนี่พ่อแน่นั่น
ครับ เดือนหนึงบ่ต่ำกว่า 2,000
ครับพ่อครับพ่อ
ถ้างัวเข้าไปฮอด6-7 เดือนเข้าไปแล้วเนี่ย
ครับ
มันเป็นเดือนละ 2,000 มันตกเดือนละ
นี่
5,000 แต่ผมมาไล่เบิ่งแล้ว
นั่นโอ้ครับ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 เป็นความรู้ให้พี่น้องเกษตรกรเฮาเลยล่ะ
เดือนหนึงนี่มันตก 5,000ครับ คือรูปโครงสร้างใหญ่
ครับดีได้พ่อนี่เพราะว่ายังตีผู้ที่รับฟังรับชมคลิปของพ่อนี่เนาะเพิ่นก็สิได้ว่าเป็นแนวทางแนวโน้มว่าเฮาควรสิเลี้ยงงัวแบบใดเนาะที่ตลาดเพิ่นต้องการที่ว่ามันสิขายง่ายเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับผม
นี่คุณพ่อดุงเฮานี่ครับเมื่อ
คือต้องรูปโครงสร้างก่อนนะครับ
ถูกโครงสร้างครับ
คือรูปโครงสร้างใหญ่
ครับ
ไอ้เลี้ยงหูนี่ถ้ามันหูยาวน้อยนึงเขาก็มาทับบามันสัน
นี่เอา นั่นนี่เอาคุณพ่อเนี่ย
ถ้าได้หูบามันสันคันเขาอยากได้รูปโครงสร้างใหญ่อีกเขาก็มาทับบาเซียนผ้าน้อยนึง
เนี่ย นั่น
มันก็ออกมาเป็นพันพาล่ะฝรั่งผสมไทย
<laughs> บัดนี้แนวนี้ขายไงบ่พ่อขายไงบ่
ขายง่ายครับผู้ใดก็ชอบใจครับ
นี่ เอาฟังจากเสียงคุณพ่อ
สีขาวได้แดงครับ สีขาวเพียงคือได้แดงเพราะสมือเขาต้องการสีแดง
ครับเนี่ย
เขาผสมแดงได้
นี่
ผสมขาวได้เขาอยากได้คือบักแตงโม
นั่น <coughs>
บักแตงทิศเต้
โอ
หนี้จากสาธิตกลับมาเป็นไสล่ะกินนาลีพนาพันว่า
ยบ่ดีแต่ดอ ครับ นั่นผมมาดีก็ได้คลิปดีๆจากคุณพ่อดุงเฮานี่มื้อนี้มาบ่ให้ว่าคุ้มค่าได้ครับผสมว่าให้พร้อมกับได้เก็บสาระ
ผสมพร้อม
ความรู้ดีๆให้พี่ให้น้องเฮาบ่
อยู่นี่มีเต้หมอในเราครับ
นั่นคุณพ่อว่าครับครับ
ที่เต้หมอในเราเพราะว่า
นี่ฟังจากเสียง
เขตจังหวัดขอนแก่นของเรานี่ คือผมติ
<laughs> ครับ
โปรโมทว่าหมอผู้ใดเล่าสิได้มาตรฐานคือแต่ว่าตามผมผสมมาหลายๆหมอผมมามีหมอในผู้เดียว
นี่ นี่ ครับครับ ครับ
คือเป็นบ่ได้ย่องหมอหมอนั่นหมอนี่แต่ว่าเอาความตรงๆครับ
ที่ต้องพ่อนี่ ครับครับครับ
เราสิบอกว่าน้ำเชื่อ คือว่าน้ำเชื่อที่ได้มาตรฐานก็หมายถึงว่าเรายังมีกล้องในซองบางอีกซ้ำว่าเสียวแบบไหน
นี่ <laughs> ครับอันนี้เป็นเสียงจากพี่น้องเกษตรกรเสียงจากคุณพ่อเฮาอันนี้คือผู้บริโภคเลยครับ
เอาแบบไหนเป็นตัวผู้ก็ได้ ครับ
เสียงตรงๆจากคุณพ่อเฮาบ่มีย่องมีหยันครับบ่ดีก็ว่าบ่ดีเราได้คุณพ่อเฮานี่ครับ
บ่ดีก็ว่าบ่ดี
คำว่าบ่ดีว่าบ่ดีนี่อันสิ่งที่ชมจากพี่น้องเกษตรกรนี่เป็นสิ่งที่ดีเด้อครับคันสำหรับหมอชาวบ้านเพราะว่ายังตีคันเพิ่นว่าบ่ดีเฮาสิได้ไปปรับปรุงปรับแก้ครับคันเพิ่นว่าดีเฮาก็สิเพิ่มมาตรฐานในด้านการบริการขึ้นไปอีกได้แม่นบ่พอ
แม่นครับแม่น
ครับบัดนี้คันในเมื่อพี่น้องเกษตรกรเฮาเพิ่นได้รับว่าเฮ็ดจังซั่นจังซี่มันคือดีแท้หมอเพิ่นกับพอใจ ครับชื่อเสียง
แต่ก่อนหน้านั้นผมเฮ็ดให้อ้อยเฮ็ดให้มันผมอยู่บ่ได้
เนี่ย นั่นเอาพ่ออันนี้นี่
เป็นหนี้เป็นสินเพิ่ม
นั่น ครับครับ
คือมันต้นทุนมันสูงอันนี้ต้นทุนสูงแต่เราเห็นอยู่กับตา
ครับ
ออกลูกได้สุปีอันนั้นขายได้สุปีเป็นหนี้สุปี
นี่ ครับ ครับ
มันไปกลับเลยครับ
มันแน่นอน
งัวนี่บ่ได้ไปกลับคืองัวขายคือเป็นกำไรเลย
มันแน่นอนแต่พ่อมันแน่นอนแต่นี่เสียงคุณพ่อเฮานี่ครับ
งัวนี่ขายคือได้เป็นกำไรไปเลย
ครับ
ได้เป็นต้นกำไรทันทีเลย
เนี่ยโอ้บักละอันนี้นี่อันนี้ตัวแทนเลยครับอันนี้ตัวแทนอันนี้ให้ว่าจักหน้อยนี่ละอันนี้ห้อย อันนี้ตัวแทนครับอันนี้มาหาคุณแม่เฮาครับแม่สวัสดีแม่ นี่คุณแม่เฮานี่อันนี้ก็ขาประจำเลยครับมอบความไว้วางใจให้ว่าแต่หัวขึ้นนี่เอิ้นหมอชาวบ้านโลดเนาะแม่เนาะ นั่นนั่นนั่นแม่เฮานี่อยู่บ่ไกลกันนี่ครับกับหมอชาวบ้านนี่อยู่แม่เฮาอยู่บ้านหินเหิบ หมอชาวบ้านอยู่บ้านน้องคู่เฮานี่ครับน้องคู่พระยืนเฮานี่ครับมื้อนี้ไหมครับมื้อนี้สิมาทำการผสมแม่นี่เด้อครับเด้อทำการผสมให้คุณพ่อเฮา พี่น้องเกษตรกรท่านใดว่าโอ้ยอยากได้ตัวนี้ไปเลี้ยงเด้อว่าท่านก็ มาหาพ่อดุงเฮาเลยครับสินค้าดีมีคุณภาพครับของเราเนี่ย ครับ โอ้พ่อผมเบิ่งแล้วพ่อ อันนี้หมอชาวบ้านมาตรวจเบิ่งงัวเลยนะครับเด้อเบิ่งจากงัวแล้วผสมมันได้เด้อพ่อเด้อ ครับยังมีเมือกอยู่ครับแม่ยังมีเมือกไหลออกอยู่ครับ บ่ยางแม่ ครับเป็นยางเหนียวๆ ครับอันนี้หมอแม่ยางออกมาอันนี้ครับลักษณะจังซี่ครับอันนี้ให้ความรู้พี่น้องเกษตรกรเฮาเด้อครับเด้อ ถ้าเพศยังบวมอยู่นี่ครับมียางยืดจังซี่ครับ เวลานี่บ่ควรผสมนะครับเด้อแม่นเอางัวมาฮอดมองแล้วเฮาก็บ่ควรผสมครับ ครับตัวนี้นะครับผสมดีที่สุดคือมื้อแลงครับอากาศเย็นๆผสมนี่โอกาสติดตู ครับผมนี่คุณพ่อดุงเฮามื้อนี้ได้ความรู้จากคุณพ่อดุงเฮานี่หลายหลายในเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับเป็นแนวโน้มแนวทางให้พี่ให้น้องเฮาผู้รับชมรับฟังคลิป ได้ว่าโอ้งัวมันไปแนวทางครับ
การผสมพันธุ์งัวนี่
นี่
มันก็ยากเขาแกเอางัวไปหาผสมใส่ก็ยากโชคดีจังมีหมอเฮาอยู่ใกล้
คักขนาด
ร้องเวลาใดมาเวลา
มาแล้วนั่นคุณพ่อเฮานี่นั่นครับโอ้ถือใจหมอชาวบ้านหลายครับหมอชาวบ้านให้ว่าคันมาหาพ่อดุงเฮานี่อุ่นอกอุ่นใจครับ มีแห้งใจหลายอันนี้กระบอกเสียงของหมอชาวบ้านเพิ่นว่าหมอชาวบ้านคือมีงานอันมองหันมองนี่ดีตัวนั้นกระบอกเสียงของหมอชาวบ้านก็คือนี่แหละครับพี่น้องเกษตรกรเฮานี่ล่ะคือจังคุณพ่อดุงเฮานี่ล่ะนี่
ครับ
บอกต่อกันไปครับ
นี่
ครับ
มาศึกษาได้หรือสิศึกษานำหมอในเราก็ได้ได้เบิดครับ นั่น
ครับ
ที่แนวทาง
แนวทาง
ที่ก้าวทางของเกษตรกรเนี่ย
นั่นนั่นนั่น
ศึกษาได้เบิดทุกอย่างครับ
มันต้องจังสี่เนาะพ่อเนาะครับนี่จังสี่ครับนี่คือแรงขับเคลื่อนเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมครับ
อันนี้มาฮอดแล้วแล้วจังสี่กับหมอชาวบ้านก็สิพุ่นละครับอันคิวต่อไปสิไปสวดพวกแกใดกับพี่น้องเกษตรกรผู้รับชมรับฟังคลิปกับพุ่นละครับเดี๋ยวจะค่อยติดตามตอนต่อไปนะครับเด้อมื้อนี้ขอขอบบุญขอบคุณคุณพ่อดุงเฮาหลายๆครับสวัสดีครับที่ให้ความรู้เก็บสาระเล็กๆน้อยๆอันสิ่งที่ดีๆงามให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมรับฟังครับขอบคุณครับ